สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาไขข้อข้องใจให้กับพี่น้องอสสอสมหลายท่านนะครับถามเข้ามา ถามว่า เงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับนะครับจะมีการถูกหักภาษีด้วยหรือไม่ นะครับวันนี้นะครับหมอชาติมีคำตอบให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับ เงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับ เดือนที่แล้วก็ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับเดือนนี้ก็อยู่ที่ 432,821 บาทนะครับกับคำถามที่ว่าเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับจะถูกหักภาษีหรือไม่ นะครับ หมอชาติก็ได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับและก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับ เงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับนะครับ เป็นเงินสงเคราะห์ ของสมาคมฌาปนกิจอสมแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งสมาคมนะครับเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร จึงได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ ทำให้เงินสงเคราะห์ที่จ่ายให้แก่สมาชิก จะไม่ถูกหักภาษีครับนี่ครับเป็นคำตอบแล้วนะครับพี่น้องอสสมครับจะได้สบายใจ แล้วที่มีพี่น้องอสสอสมนะครับมาสอบถามว่าแล้วต้องหักจ่ายเงินให้กับ ชมรมระดับต่างๆเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ยังไงนั้นนะครับเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับเช่นบางท่านก็บอกว่าจะต้องหัก จ่ายให้กับชมรมระดับจังหวัด 10,000 บาทชมรมระดับอำเภอ 5,000 บาทชมรมระดับตำบล 3,000 บาทอะไรประมาณทำนองนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับทางสมาคมนะครับเป็นการ ตกลงกันเองแล้วก็หักกันเองนะครับแล้วก็เป็นการ ให้กันเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับการที่ชมรมสมาคมต่างๆที่จะขอเงินสงเคราะห์จากทายาทที่ได้รับเงินนะครับก็เป็นการขอสนับสนุนนะครับขอบริจาคให้ด้วยความสมัครใจนะครับพี่น้องครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเงินที่ทายาทจะได้รับนะครับซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์จากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ถูกหักภาษีนะครับเพราะว่าองค์กร ฌกสอสมเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับจึงแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับทุกท่านก็จะได้รับทราบข้อมูลและก็ได้รับทราบรายละเอียดแล้วก็เพื่อชี้แจงให้เข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ